วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องเสียงใน Roblox แบบแกล้งนะหาที่ในแบบนี้
Daisy,
ตรงนี้นี่
I'm
ใช้ชีวิตตามที่พวกคุณต้องการได้เลย สามี ฉันไม่รู้ว่าคุณกลายเป็นประธานของทั้งสองคนได้ยังไง หนูไม่ยอมพ่อมี สื่อสารกับแม่ และตัดสินใจเองว่าจะไปอเมริกา พ่อจะทิ้งหนูกับแม่เหรอ พ่อไม่ได้จะทิ้งพวกคุณ ก็พวกคุณทิ้งผมไปก่อนเอง คุณพูดอะไรไร้สาระ พวกเราทิ้งคุณไปตอนไหน เห็นชัดๆว่าตอนนี้คุณมีเงินแล้ว ก็เลยไม่อยากได้พวกเราแล้ว ในใจของพวกคุณสองแม่ลูก ผมเป็นคนแบบนั้นเหรอ ใช่ไหม พวกคุณรู้จักฉันจริงๆเหรอพวกคุณเข้าใจฉันจริงๆเหรอพวกเราจะไม่รู้จักคุณได้ยังไง หนูเป็นลูกสาวของพ่อนะ นี่ก็ภรรยาของคุณ บนโลกใบนี้ นอกจากพวกเรา และใครจะรู้จักคุณมากกว่าพวกเราเอง ฉันไม่เห็นด้วยหรอกนะ เธอมายุ่งอะไรด้วย เรื่องในครอบครัวของพวกเรา
อือฮะนี่
มันเกี่ยวอะไรกับคุณ ฉันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณเฉยตราบใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน มันก็อยู่ในขอบเขตงานของฉัน พวกคุณคิดว่าตัวเองรู้ใจผมดี ตกลง ฉันจะถามพวกเธอ พวกเธอรู้ไหม ว่าเขามีอาการ
ดูเหมือนชัดเจนนะแบบนี้
โรคกระเพาะและโรคเบาหวานที่รุนแรง เป็นไปได้ยังไง เขารับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ถ้าเขามีปัญหาเหล่านี้
ถูก ต้อง
หนูรู้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ งั้นลองบอกมาสิคะ
อ๋อ เนี่ย
ครั้งล่าสุดที่คุณผู้ชายไปตรวจร่างกาย
เก่ง
เมื่อไหร่คะ
ถึงได้
เขา เขาถึง ถึงตรงนี้เมื่อ
ผิดด้าน
ปีที่แล้วเพิ่งตรวจเมื่อ
มันก็
แค่ เขาแค่ซ่อนผลตรวจสุขภาพ
อ้าว
ไม่บอกพวกเราเท่านั้นเอง
อะไรวะนี่
ใช่แล้ว ผิดแล้ว
นี่นี่
ตรวจสุขภาพครั้งล่าสุด
อีเมล
เมื่อสองปีก่อน ตอนที่บริจาคไตของคุณ
นี่นี่นี่อีเมล
ตรวจสุขภาพ
ก็
เออ
ก็
รีบขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
ยุ่งใครกันนะ
แล้วไปส่งฉันที่โรงแรมน้ำพุร้อนนอกเมืองด้วยนะ
ฉันไม่ใช่นั่นไงล่ะ
และทำสปาไว้
นี
แต่ว่าวัน่นี้อย่ามัวแต่ชักช้า ฉันจะไปเรียนสายแล้วนะ เร็วเข้า
น่าถูกไหมเนี่ย อ่าฮะ
หลายปีมานี้ ทุกวันของผมไม่ใช่หาเงิน
ต้อง
ก็อยู่บนเส้นทาง
อ่านี่
นานๆทีจะมีวันหยุดพักผ่อน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นของตัวเอง ฉันจะมีเวลาที่ไหน ไปตรวจสุขภาพกัน คุณแซมทำงานหนักเพื่อหาเงิน เขาทำงานหลายอย่าง เขากินอาหารไม่เป็นเวลาทุกวัน
เนื้อหา
กระเพาะของเขาเสียไปนานแล้ว
อ๋อ
พวกคุณไม่รู้แม้กระทั่งสุขภาพขั้นพื้นฐานของเขาเลย พวกคุณกล้าดียังไงมาบอกว่าผมใจเขา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้
อ๋อ
คุณจะแจ้งตำรวจจับฉันเหรอ
เนื้อหามันหลอนปะ
ใช่ กลัวแล้วเหรอ ถ้ากลัวก็รีบมาขอโทษพวกเรา
นี่นี่
ร้านอาหารนี้ที่คุณมาได้
แบบนี้ไม่ได้ผล
ฉันก็มาได้เหมือนกัน
ค่ะ
ฉันไม่สนใจพวกคุณแล้ว
ไปต่อ
In the moonlight, my honey, I know.
พวกเธอสอง
เรามาเล่น
ฉันกำลังจะไล่เขาไปพอดีเลย
ก็
เขาก็วิ่งหนีไปเอง
ก็
ฉันไม่เป็นอะไร งั้น พวกเราไปร่วมงานหรือไม่ก็
โอเค
พวกเรากลับบ้านกันเถอะไม่เอาหนูอยากอยู่นี่นาน แม่ อยากไปแล้วงั้นพวกเราก็ไปดูกันเถอะโอกาสแบบนี้ปกติไม่ค่อยมีให้เห็นนะ ก็ได้
เสร็จแล้วเหรอลูก
นี่ยังไม่ได้แยกเลย
อยากเป็นใครกันทำไมถึง
ทำไมไม่ไปช่วยกันล่ะ
ต้องปกป้องพ่อของฉันด้วย
เราไปล้างจานแล้วกะ
น่าจะเป็นรปภของโรงแรมมั้งอาจจะเป็นเหตุมีคนกำลังเข้ามา
เรียบล้างทั้งหมดเลยนะ เอาเอาเศษอาหารออกทิ้งด้วย ได้
ภรรยาลงไปที่ลานจอดรถ
เอาลำไยในช่องฟิตมาให้แม่กำ
เพื่อให้สามี แต่กลับพบว่าในรถมีกระเป๋าของขวัญสวยหรูใบหนึ่ง เมื่อเปิดดูข้างในกลับเป็นลิปสติกแท่งหนึ่ง ในขณะนั้นเอง สามีก็รีบร้อนเดินเข้ามาพอดี ขณะที่เขาเปิดประตูรถทำให้ภรรยาตกใจ
มันจริงเปล่าเนี่ย
ลิปสติกพอดีดูและเกลียสวยของเธอขูดจนเกิดรอย
ลองดู
เมื่อสามีเห็นดังนั้น ก็รีบหยิบลิปสติกไป บอกว่าเป็นของที่จะมอบให้ลูกค้า
มันต้องใส่กับน้ำ
ยังไม่ทัน
อืม
สไปซ์แม่ถึงจะอร่อย
ที่ภรรยาจะตอบกลับ เขาก็เก็บลิปสติกใส่เมื่อเจอกับคำอธิบายที่สมเหตุสมผลของสามี
ฮะ
ภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ต้องใช้กับน้ำสไปซ์ถึงจะอร่อย
จนกระทั่งวันถัดมา ภรรยามาหาเพื่อนสนิทเพื่อไปเดินเล่น
ใช่
ขณะที่เพื่อนสนิทกำลังแต่งหน้า
จริงด้วยค่ะ
เธอกลับพบเรื่องที่น่าตกใจ ลิปสติกที่เพื่อนสนิทใช้ กลับเหมือนกับที่สามีบอกว่าจะให้ลูกค้าทุกประการทำให้เธอที่เต็ม นี้กำลังเป็นที่นิยมมากในช่วงนี้ใช่ไหม รุ่นใหม่ล่าสุดขายหมดเกลี้ยงแล้ว เมื่อเธอหยิบลิปสติกขึ้นมาดู รอยข่วนบนลิปสติกทำให้ภรรยามั่นใจอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่สามีพูดไว้ ว่าจะให้เป็นของขวัญสำหรับลูกค้า ดังนั้นเธออดไม่ได้ที่จะถามเพื่อนสนิทแบบลองเชิง ลิปสติกสีนี้ซื้อจากที่ไหน อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่สามีซื้อให้
ปฏิเสธสิคะ
ขณะนั้นเองภรรยาไม่สามารถช่วยได้แต่ต้องเกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับเพื่อนสนิท เริ่มมีความระแวง วันนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อนสนิท ทั้งสองครอบครัวฉลองด้วยกัน ผู้หญิงจึงถือโอกาสถามสามี ก่อนหน้านี้ฉันเห็นบอกว่าห้องน้ำที่บ้านคุณชอบตัน
โอ้โห
ติงปัวที่บ้านฉันยังมาช่วยบ่อยๆ มาช่วยแก้ปัญหาห้องน้ำตันให้เลยนะ
หลอนจริงค่ะทุกคน
ห้องน้ำที่บ้านเราระบบท่อตรง
เนี่ยโคตรหลอน
สะอาดง่ายๆนะ
อยากรู้ถ้ายอมรับมันจะเป็นยังไง
กลับกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ สามีกับเพื่อนสนิทมักจะแอบอ้างเรื่องท่อท่อน้ำเพื่อแอบลดงบแต่ละวันต่อมามีการกลับไปของสามีกับเพื่อนสนิทยืนยันความจริงเรื่องการนอกใจของสามีและเพื่อนสนิท
ค่ะเราจะโดนแบนหรือเปล่า ชอบท้าอะไรอ่ะหลอนหลอน
ผู้หญิงจะยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ
นี่แน่
วันเกิดของถังถัง
เย็นๆอ่ะ
ยี่ฝาตั้งใจซื้อให้เธอ เป็นของที่สวยมาก เป็นลิปสติกที่ทำให้ยี่ฝาดูเข้าใจผู้หญิง
ไม่เอาไม่เอา
ฉันเมื่อไหร่นะ ซินเยเว่ถ้าคุณชอบ ฉันจะไปเอามาให้คุณ ติงปัวลิปสติกแท่งนี้ทำไมถึงเหมือนกับที่คุณให้ลูกค้าไปเป๊ะเลยอ้อลิปสติกที่ฉันให้ลูกค้า
เอ้า
เป็นพนักงานขายแนะนำมา น่าจะเป็นรุ่นใหม่ของปีนี้นะ ภรรยาวางลิปสติกลงบนโต๊ะโดยตรง แล้วบอกเพื่อนสนิทว่าเธอไม่ชอบของของคนอื่น จากนั้นผู้หญิงก็พูดโกหกและไปยังห้องล้างหน้าที่บ้านของเพื่อนสนิท พยายามจัดกระทู้ค้นหาร่องรอยหรือหลักฐานบางอย่าง ทำให้เธอสงสัย
คุณถูกแบน
ดังนั้นเธอจึงเปิดและดมอย่างละเอียดจริงดังคาด
โอ้โห
เป็นของตัวสามี
เรื่องนี้ถูกจ้ะ
ที่แท้ก่อนหน้านี้สามีโกหกว่าลูกค้า
อันนี้จริง
ไปทากินข้าวที่ข้างๆสนาม
หลังจากนั้นเธอ
<laughs> อันนี้มันก็ธรรมดาปะ มันก็ธรรมดา นะ ไป มันก็ธรรมดาปะ
In the moonlight, my honey, I know.
นี่คือ
เอามาให้หมด ถุงที่ใส่เศษมานั่นน่ะถุงที่ใส่ขยะ
ไม่นะพี่เห็นแค่นี้
ก็ทิ้งแล้วแหละ
Daisy, Daisy, give me your answer to.
จอนะ
I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you will see a
เธอได้ยินเสียงซาฟาใช่ไหม
เราคิดว่าง่ายกว่า แบบนี้ลองดูค่ะ เนี่ย
ลำไยที่วางอยู่นบนตู้หมมีแล้วคะ เอามาให้หมดไป เงาไปยกลำไยมาให้แม่ลูก
จำความจำสั้น
อืม แล้วก็
เออเออ
<laughs>
อะไรนะ นี่พี่ยืมมอไซค์พี่ป๊อปแต่ไม่เติมน้ำมัน
ถ้าอยากเติมน้ำมันอย่างวะฮะถ้ามันจะได้เป็นหนี้
พี่เบนซ์พี่ยืมมอไซค์คนอื่นใช้ พี่ก็ควรเติมน้ำมัน
เก็บตัวขนาดไหนห้ามมาเรียกค่าเสียหายจากมันกับกู
อีไฟ
แล้วพี่เจ็บตัวแบบเนี้ยมอไซค์พี่ป๊อป
พังอย่างแค่กระจกพังไปข้างเดียว
เนี่ย
นี่อย่าบอก
อันนี้จริง
คืนให้อ่ะ
ข้อต่อไป
ซ่อมไม่อย่างรถมันเก่าอยู่แล้วทั้งสี่
มีแค่นี้เหรอ
ไม่คิดเป็นแม่อะไรโอ้ชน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 อยู่นั่น
มีแค่นี้ป่ะ
พี่เบนซ์พี่ทำแบบเนี้ยแล้วใครเขาจะกล้าให้พี่ยืมมอไซค์อีก
รอรอห้ามมันต้องการนะพี่เข้าใจว่าห้ามมันจะต้อง
In the moonlight.
แบบนี้ลง
เป็นตายไล่ดีขนาดไหนเป็นอย่างฮะ
Oh no.
อ๋อ
In the moonlight.